HANAYA จำหน่ายไม้มงคล ไม้ดอก ไม้ประดับ และไม้ฟอกอากาศ ไม่ว่าจะเป็นแก้วสารพัดนึก ทองอุไร เศรษฐีเรือนใน เศรษฐีเรือนนอก ดอกดาวเรือง ดาวกระจาย คุณนายตื่นสาย ต้นพญาเศวต ต้นกล้วย ให้คุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่สนใจอยากปลูกต้นไม้ ร้าน HANAYA ของเรามีต้นไม้นานาชนิด ให้เลือกซื้อเลือกหากันได้เลยค่ะ ราคาเริ่มต้นเพียง 50 บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าคุณกำลังสนใจไม้มงคล ไม้ดอก ไม้ประดับ และไม้ฟอกอากาศ คิดถึงต้นไม้ คิดถึง HANAYA ราคาเริ่มต้นเพียง 50 บาท ช่องทางการสั่งซื้อ เพจ Facebook HANAYA Line @HANAYA99 โทร 091 909 1919 สถานที่จัดจำหน่าย วิทยาลัยเทคนิควังน้ำเย็น